ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
คนเราสมัยนี้มันใจร้อนนะเว้ยไปไหนมาไหนต้องระวังตัวให้ดี
ใช่
เมื่อวานเว้ยพี่เจอวัยรุ่นนักเลงยกพวกตีกัน
เฮ้ย
โอ้โหตีกันตุ้มตับตุ้มตับตุ้มตับพี่เห็นไงก็เลยตะโกนเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันโอ้โหไม่มีใครฟังเลย
เออ เออ
เอ้าทำไมไม่ฟังอ่ะ
มันจะฟังได้ไงมันตีอยู่ในทีวี
โหฟังตั้งนาน
พี่ดูข่าว
เฮ้ยนี่อย่างนี้ถือว่านักเลงกระจอกนักเลงของจริงต้องตาฉันเว้ย
โอ้ย
ตาฉันนี่นักเลงของแท้คือตาเขาเนี่ยเขามีพระดีเวลาเขาไปตีกับใครนะเขาจะเอาพระของเขาเนี่ย ภาวนาวนหน้าสามรอบแล้วอมไว้ใต้ลิ้น
เฮ้ย
วันนั้นเพื่อนมาลองของไง
เป็นไง
มาถึงบ้านเลยตาฉันก็เอาพระขึ้นมา วนหน้าสามรอบอมไว้ใต้ลิ้นเปื้อนชักปืนยิงปังปังปังลูกปืนไม่เข้าตัวหล่นใส่พื้นนี่กลิ้ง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 
โอ้ยแสดงว่าขลังยิงไม่เข้าเลย
แต่วันนั้นตาฉันตาย
อ้าวก็ตายได้ยังไงอ่ะ
เอาไอตอนปืนยิงไม่เข้าไงหัวเราะสะใจว้า พระอยู่ใต้ลิ้นไหลลงคอหายใจไม่ออกตาย
โอ
โอ้โห้
ยพระติดคอตาย
อะไรวะ
เออ
นี่ปู่ฉันดีกว่า
เอ้ย
นี่พูดถึงเรื่องปืนนะปู่ฉันนี่เลย
เออ
นี่มีเรื่องกับเพื่อนเหมือนกันเพื่อนมาจากไหนไม่รู้กันหนำยิงปั๊บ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 ปู่ฉันไม่ร้องสักแอะ
แสดงว่าเหนียวเหรอ
เปล่าปู่ฉันเป็นใบ้
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยปะโถ
เออ พ่อฉันดีกว่า
เฮ้ยพ่อ
พ่อฉันเชื่อไหมนั่งอยู่ในบ้านเนี่ยมีคนมาชักปืนยิงถึงบ้านนะเว้ย ไม่เดินหนีไปไหนอะ
เฮ้ย
ทำไมวะ
ขาด้วน
โอ้โห
เฮ้ยแล้วพ่อเราเป็นไงนะ
พ่อผมเหรอโอ้โหต้องเล่าสิแล้ว